เลยว่าหายางอะยากมากครับผม แต่ก็ใครอยากได้นะทักเจมเข้ามาเจมหาให้ได้หมดครับผม เห็นไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้บอกเลยว่าคันนี้เป็นคันแรกของประเทศนะครับ งบประมาณ 300,000 กว่าบาทเลยนะครับคันนี้โอ้โหบอกเลยว่าสายลุยสาย OFFROAD หยุดดูคลิปนี้เลยครับผม และนี่ก็คือรถที่เหมาะสมกับสายลุยสาย OFFROAD ที่สุดครับ FORD RAPTOR NEXTGEN BITURBO 2.0 ตัวนี้มีถัง AdBlue นะครับรายละเอียดวันนี้ลูกค้านะครับเป็น FC สวนทุเรียนนะครับสวนทุเรียนจากระยองครับผม วันนี้ก็เข้าไปรับรถลูกค้าถึงที่สวนเลยครับ เข้ามาแต่งด้วยงบประมาณ 300,000 กว่าบาทเลยนะครับคันนี้โอ้โหบอกเลยว่าสายลุยสาย OFFROAD หยุดดูคลิปนี้เลยครับผมลูกค้านะครับจัดเป็นเซ็ตหล่อนะครับล้อยางเบรกแล้วก็ท่อ HKS เรามาดูความหล่อที่ล้อและยางก่อนเลยครับนี่นะครับเห็นไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้บอกเลยว่าคันนี้เป็นคันแรกของประเทศนะครับคันแรกไงมาชมกันเลยครับผมนี่คันนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นล้อ KMC ขอบ 20 นะครับจะเป็นสีดำกึ่งเงานะครับเป็นสีที่อารมณ์แบบสปอร์ตและออกแนวเป็นแบบก้านวายเห็นไหมครับรายละเอียดของล้อนะครับจะมีเป็นเหมือนฟันเฟืองนะครับเพิ่มอารมณ์สปอร์ตเพิ่มอารมณ์หรูเข้ามาให้กับตัวล้อสำหรับสายลุยเลยนะครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งล้อที่เจมแนะนำสำหรับสาย OFFROAD เลยครับและอีกอย่างนะครับไฮไลท์เลยครับคันนี้จัดนะครับยาง BFKM3 นะครับตัวนี้เป็นดอก mud terrain นะครับแล้วมันคือคันแรกของประเทศไทยยังไงที่เจมบอกนะครับคันนี้คือคันแรกของประเทศไทยที่ใส่ยาง BFKM3 ไซส์35คูณ 12.5 R20 เลยว่าหายางยากมาก แต่ก็ใครอยากได้นะทักเจมเข้ามาเจมหาให้ได้หมดสายลุยอ่ะบอกเลยว่าตัวจบของวัยรุ่นอเมริกาจริงตัวนี้เป็นยางนำเข้าจากอเมริกา Made in USA ยางตัวนี้นะครับให้ดอกยางพร้อมตะกุยลุยทุกเส้นทางจริงๆครับแล้วก็อีกอย่างนะครับตัวนี้นะถึงจะดอกใหญ่งี้นะเมื่อกี้เจมได้ทดสอบลองบนถนนทั้งทางเรียบทางขรุขระเสียงไม่ดังแปลกดีนะเป็นเทคโนโลยียางมีเฉพาะใน BF เท่านั้นเลยเดี๋ยวเรานะครับมาดูอีกหนึ่งไฮไลท์พิเศษนะครับวันนี้เห็นไหมครับผมนี่แก้อาการล้อโล่งนะครับด้วยเบรก Brembo PANAMERA นะครับด้านหน้าจะเป็น6 pot จานขนาดใหญ่มากนะครับตัวนี้ใส่จานถึงขนาด410เลยครับบอกเลยว่าเบรกเอาอยู่ทุกเส้นทางครับเพิ่มความหล่อเพิ่มความมั่นใจเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับเจมแนะนำเบรก Brembo PANAMERA นะครับแล้วก็มาทำที่ร้านทักทายครับผมบอกเลยว่าไฟ ไม่มีโชว์แน่นอนครับ ลูกค้าให้โจทย์มาอยากได้สีออกแนว clean clean ครับจัดไปครับ ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ โลโก้แดงนะครับ แล้วก็อย่างฮับกลางเป็นสีบรอนซ์ทองนะครับ ตัวนี้เป็นสีชาเลยเนี่ย สวยจริงครับ จับคู่กับล้อดำเบรกสีบรอนซ์เงิน หล่อนะหล่อเลยเป็นอีกหนึ่งแนวทางแต่งหล่อเลยครับผมเดี๋ยวเจมพามาดูด้านท้ายครับว่าจะหล่อแค่ไหนครับมาดูด้านท้ายกันเลยครับ มาเลยครับผมนี่ด้านท้ายครับ ด้านท้ายนะครับ มาดูที่ตัวเบรกเลยครับ ด้านท้ายจะเป็น4 pot นะครับ แล้วก็จับคู่กับเบรกมือไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับ บอกเลยว่าใส่ไปนะจอดที่ไหนนะ สาวก็มองครับผม เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ด้านท้ายกันครับ มาดูกันครับวัยรุ่นเมกานี่ มาถึงด้านท้ายก็เตะตาเลยครับผมด้วยปลายท่อคู่ของ HKS นะครับ เป็นท่อคู่เบิกใหม่จากโรงงานมาเลยนะครับ แต่นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น AdBlue นะครับ ทาง HKS เขายังไม่ทำออกมาตัวรุ่น ตัวนี้เป็นท่อแปลงนะครับ ใครที่สนใจท่อ HKS แล้วมีถัง AdBlue นะครับ สามารถทักเจมเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวที่ร้านนะสามารถรับแปลงแล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยครับ ส่วนตัวเนี้ยจะมีค่าแปลงอยู่แค่นิดหน่อยแค่นั้นครับ แต่เราได้อารมณ์สปอร์ตเร้าใจแน่นอนใส่ท่อ HKS อัตราเร่งดีขึ้นหล่อขึ้นเห็นไหมเป็นปลายท่อคู่ ท่อเดิมมันจะเป็นท่อเดี่ยวเอง แบบว่าเล็กๆ หลบอยู่ด้านในครับ บอกเลยว่าไม่หล่อครับ ต้องใส่เป็นท่อคู่แนว RAPTOR V6 ครับผม ใครที่สนใจนะครับท่อ HKS แล้วก็อยากใส่ในรถรุ่นใหม่ที่มีถัง AdBlue นะทักเจมเข้ามาได้เลย เจมสามารถจัดให้ท่านได้ในงบประมาณนิดเดียวจริงๆครับผมบอกเลยว่าได้อารมณ์หล่อหรู มา สวยจริงเนาะมาให้ดูเนี่ย ให้ดูแบบด้านท้าย หล่อมากครับผม หล่อจริง อัตราเร่งก็ดีขึ้น ใครนะครับที่อยู่โซนภาคตะวันออกครับเจมก็เป็นร้านฮักไทแม็กเซ็นเตอร์นะครับอยู่แค่ปลวกแดงระยองนี่เองครับที่ร้านนะครับรับแต่งรถ Ford หมดทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Ford Raptor Ford Everest นะครับที่ร้านมีของแต่งให้ครบไม่ว่าจะเป็นล้อยางเบรกท่อ หรือเป็นพวก part หรือเป็นพวกอะไหล่แต่งอย่างพวก roll bar กันชนหน้ากันชนท้าย บอกเลยว่ามาที่นี่ครบจบแน่นอนครับ มาที่ร้านฮักไทแม็กเซ็นเตอร์ครับ สุดท้ายนี้นะเจมก็จะขอใครที่มีใจแต่งรถทักเจมเข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวเจมพร้อมดูแลให้ครับผม เดี๋ยวมาดูรอบคันกันเลยครับ